เวลาที่เขามีถุงยังชีพนะครับ หรือว่าถุงพระราชทานไปแจกเนี่ยนะครับ ผมจะบอกว่าถุงยังชีพเนี่ยนะครับ มันมาจากทุกภาคส่วนนะครับที่มาบางคนก็เอาเงินส่วนตัวทำเป็นถุงยังชีพเรียรายเงินอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นถุงพระราชทานนะครับ มาจากทรัพย์สินส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ทั้งหมดเลยนะครับ นั่นคือเงินส่วนตัวของพระองค์นะครับ ที่ท่านมอบให้นะครับพอเราเห็นน้ำท่วมเอ้ามันเป็นหน้าที่ทหารที่ต้องไปดูแลอยู่แล้วท่านเข้าใจผิดนะครับ ผมจะบอกไว้เลยนะครับ หน้าที่ของทหารนะครับ คือการรักษาธิปไตยของชาติ
กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่หลายคนรับไม่ได้กรณีที่เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สสและหัวหน้าพรรคประชาชน ปราศัยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.ราชบุรี ที่อธิบายสาเหตุที่พรรคส้มไม่แจกของช่วยพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมไว้ว่าพรรคไม่ต้องการมีบุญคุณ ไม่อยากสร้างระบบอุปถัมภ์พรรคลงไปเพื่อร่วมทุกข์ร่วมสุขและยังบอกอีกว่าการไปรับฟังเสียงสะท้อนมองเข้าไปในแววตาผู้ประสบภัยสำคัญกว่าเรื่องการแจกอาหารและน้ำ อ้างว่าตอนนี้อยู่ภายใต้กฎหมายเลือกตั้งอบจ. 180 วัน ดังนั้นการแจกสิ่งของเป็นอุปสรรคทำให้แจกสิ่งของให้ผู้ประสบภัยไม่ได้
ก้าวไกลอนาคตใหม่จนถึงพรรคประชาชนในปัจจุบันเราลงพื้นที่หาพ่อแม่พี่น้องประชาชน เราลงพื้นที่ไม่ได้เอาของไปแจกไม่ได้สร้างระบบบุญคุณอุปถัมภ์แต่เราลงไปพบประชาชนเพื่อร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่คือหน้าที่ของผู้แทนราษฎรใช่ไม่ใช่ พี่น้องครับ เหตุการณ์น้ำท่วมในภาคเหนือที่ผ่านมา ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เราลงไปรับฟังเสียงสะท้อนมองเข้าไปในดวงตาของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคเหนือที่ได้รับผลกระทบ วันนี้เราอยู่ภายใต้กฎหมายเลือกตั้งอยู่ในช่วง180 วันก่อนการเลือกตั้งอบจ.ในต้นปีหน้า ดังนั้นการแจกสิ่งของแบบนี้กฎกติกาเลือกตั้งแบบนี้แหละพี่น้องที่เป็นอุปสรรคให้ตัวแทนของประชาชนลงไปทำอะไรพวกเราก็ต้องระมัดระวังเพราะเขาจ้องเล่นงานเราอยู่กฎหมายแบบนี้แหละครับที่ทำให้เรายังไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องได้อย่างเต็มที่
ล่าสุดผู้ใช้โซเชียลที่ชื่อจ่าออโต้ซึ่งเป็นนายทหารได้ออกมาให้ความรู้ถึงเรื่องถุงยังชีพและถุงพระราชทานโดยบอกว่าถ้าเป็นถุงยังชีพมันมาจากทุกภาคส่วนบางคนก็นำเงินส่วนตัวเรี่ยไรเงินมาเป็นถุงยังชีพถ้าเป็นส่วนของราชการก็จะใช้งบภาษีของประชาชนแต่ถ้าเป็นในส่วนของพระราชทานไม่ว่าจะเป็นโรงครัวพระราชทานบ้านพระราชทานมาจากทรัพย์สินส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์คือเงินส่วนตัวของพระองค์ที่มอบให้
สวัสดีครับผมจ่าโต้นะครับ ก็ จากที่มีข่าวน้ำท่วมภาคเหนือนะครับที่จังหวัดแพร่นะครับที่หนักๆหน่อยก็เป็นโซนภาคเหนือแล้วกันนะครับมันมีทุกภาคส่วนนะครับที่ เข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับก็เป็นภาพที่ดีและน่ารักครับของคนไทยอยู่แล้วที่เรามองเห็นนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกแล้วก็ให้ความรู้เลยนะครับ เวลาที่เขามีถุงยังชีพนะครับ หรือว่าถุงพระราชทานไปแจกเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าถุงยังชีพเนี่ยนะครับ มันมาจาก ทุกภาคส่วนนะครับที่มาบางคนก็เอาเงินส่วนตัวทำเป็นถุงยังชีพเรียรายเงินอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนของราชการก็จะใช้งบประมาณของภาษีประชาชนนั่นแหละนะครับเป็นคนทำขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นถุงพระราชทานนะครับ ไม่ว่าแต่เป็นโรงครัวพระราชทานครับ บ้านพระราชทานที่สร้างให้คนจนอะไรพวกนี้นะครับ มาจากทรัพย์สินส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ทั้งหมดเลยนะครับนั่นคือเงินส่วนตัวของพระองค์นะครับที่ท่านมอบให้นะครับนี่ก็เป็นความรู้ที่หลายคนยังไม่ทราบนะครับ
โดยจ่าออโต้ยังบอกอีกว่าน้ำท่วมที่ผ่านมาเห็นหลายหน่วยงานลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านซึ่งเป็นภาพที่ดีทหารถูกปลูกฝังให้ช่วยเหลือประชาชนเขาไม่ได้เลือกว่าคนนี้ชอบทหารหรือคนนี้ไม่ชอบทหารช่วยทุกคนด้วยใจและกับกรณีที่มีนักการเมืองพูดจนจ่าออโต้ได้ยินติดหูและรู้สึกไม่ชอบเลยคือพอเวลาเห็นน้ำท่วมก็จะบอกว่ามันเป็นหน้าที่ทหารที่ต้องดูแลอยู่แล้วซึ่งนี่คือการเข้าใจผิดเพราะหน้าที่ของทหารคือการรักษาอธิปไตยของชาติการถูกรุกรานจากภายนอกและภายในประเทศ
แล้วก็ ที่เราเห็นไปช่วยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับก็จะมีทั้งชาวบ้านนะครับส่วนราชการทุกภาคส่วนเลยมันเป็นภาพที่ดีนะครับ แล้วก็จะเห็นน้องๆทหารนะครับผู้บังคับบัญชาระดับสูงครับทุกระดับชั้นลงไปดูแลนะครับ คือทหารเนี่ยนะครับ เขาปลูกฝังนะครับ ให้ช่วยเหลือประชาชนนะครับ เขาไม่ได้มาเลือกว่า คนนี้ชอบทหารคนนี้ไม่ชอบทหารเขาช่วยทุกคนนะครับ ช่วยด้วยใจนะครับ ตามความสั่งผู้บัญชาที่มองเห็นนะครับ และอีกอย่างครับที่มีนักการเมืองมาพูดเนี่ยผมได้ยินติดหูแล้วผมก็ไม่ชอบเลย พอเราเห็นน้ำท่วมเอ้ามันเป็นหน้าที่ทหารที่ต้องไปดูแลอยู่แล้วท่านเข้าใจผิดนะครับผมจะบอกไว้เลยนะครับ หน้าที่ของทหารนะครับ คือการรักษาธิปไตยของชาติ การถูกลุกลานจากภายนอกและภายในประเทศนั่นคือหน้าที่ครับแต่เนื่องด้วยนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับภัยสงครามมันก็ลดน้อยลงนะครับสถานการณ์ทหารเนี่ย ถึงเวลาที่เขาไม่มีศึกสงครามครับเขาก็พัฒนาประเทศชาตินี่แหละนะครับ หลายคนนี่มาด้อยค่าครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรนะครับแต่บางครั้งนะครับ เราก็อยากให้เห็นว่าเวลาที่ทหารนี่ลงไปช่วยเหลือก็ เขาก็เหนื่อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำนะครับประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจเองนะครับคนที่พบเห็นก็จะเป็นคนพิจารณาเองว่าจริงแล้วทหาร มีไว้ทำไมสวัสดีครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ